จัดอันดับ top three นะครับกับรีวิวไป อี พี ละ สาม กลิ่นกลิ่นอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ผมค่อนข้างชอบนะครับโอ้โหเลือกยากนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัวนี้ผมลังเลใจมากเลยระหว่าง สอง กลิ่นนี้นะครับก็จะมีไม่เคยเจอแบรนด์ไหนที่เขาเอา สอง กลิ่นนี้มาผสมกันแล้ว เอาละครับผมวันนี้ผมจะมาจัดอันดับ top three นะครับกับ Nextbar สิบสอง เค by WOTOFO นั่นเองนะครับผมกล่องกระแทกคาง <laughs> ก็จะมาดูกันนะว่าวันนี้ สาม กลิ่นตัวท็อปที่ผมให้ในดวงใจกับแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยนะครับคือกลิ่นอะไรบ้างนะฮะโดยกลิ่นทั้งหมดเนี่ยนะครับใน packaging นี้เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด สิบ กลิ่นนะครับซึ่งได้รีวิวครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรีวิวไป อี พี ละ สาม กลิ่นนะครับและกลิ่นสุดท้ายเนี่ยเป็นกลิ่นแอปเปิลเขียวเนี่ยนะครับที่ผมทำเป็นคลิปเดี่ยวคลิปสั้นไว้นะฮะใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูแล้วกันนะครับโอเคไปเดี๋ยวเป็นว่าวันนี้เราไปตัดสินกันดีกว่านะว่า top three ในดวงใจกับ Nextbar สิบสอง เค เนี่ยนะครับจะมีกลิ่นอะไรบ้างนะครับผมไปจัดอันดับกันเลยดีกว่าครับผมไป มาครับก็ขอพูดกันถึงกลิ่นนะครับหรือว่าตัวเครื่องของเขากันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Nextbar สิบสอง เค นะครับ Nextbar สิบสอง เค นะครับเดิมทีเนี่ยก็จะเป็น Nextbar ห้าพัน นะครับผมแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นรุ่น สิบสอง เค ตัวนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะซึ่ง feel การใช้งานนะครับกลิ่นเกลิ่นรสชงรสชาตินะครับมาครบมาเต็มนะครับในซีรีส์ สิบสอง เค ตัวนี้นะฮะซึ่งกลิ่นทั้งหมดที่เขามีเนี่ยนะครับก็จะมีกลิ่นองุ่นนะครับสตรอเบอรี่กล้วยโคลาเลมอนนะครับฟันตา grape นะแล้วก็มีบลูเบอรี่ไอซ์นะครับ watermelon ice green apple นะครับผม honeydew pineapple นะฮะ mixed berry และสุดท้ายเป็นกลิ่นมิ้นท์นั่นเองนะฮะกลิ่นอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ผมค่อนข้างชอบนะครับโอ้โหเลือกยากนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัวนี้เริ่มจากอันดับ สาม ก่อนแล้วกันนะครับผมอันดับ สามนะผมขอให้เป็นกลิ่นมิ้นท์ละกันนะครับกับอ่า Nextbar สิบสอง เค ตัวนี้นะครับเพราะรู้สึกว่าอ่าผมเป็นคนชอบดูดมิ้นท์อยู่แล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ชอบมิ้นท์ของโทนกลิ่นของ Nextbar สิบสอง เค ตัวนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยให้เป็นอันดับ สามนะครับอันดับที่สองนี่ยากหน่อยนะครับเพราะว่าผมลังเลใจมากเลยระหว่าง สอง กลิ่นนี้นะครับก็จะมีกลิ่น strawberry banana กับกลิ่น Fanta grape นะครับที่ทั้ง สอง กลิ่นนี้เนี่ยผมชอบทั้งคู่เลยนะครับและ strawberry banana ของ Next Bar สิบสอง เค ที่เขาทำออกมาในรอบนี้เนี่ยผมผมรู้สึกว่ากลิ่นคือทำออกมาดีมากคือแบบหอมนัวแบบหอมกล้วยหอมสตรอเบอรี่มาครบนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยแบบอร่อยอ่ะเออเรียกได้ว่าอร่อยนะครับแต่ใจนึงก็แบบบางทีก็ชอบองุ่นนะเนาะนะครับแล้วก็ Fanta Grape เนี่ยผมรู้สึกว่า Next Bar สิบสอง เค ทำออกมาได้ค่อนข้างแบบชัด แล้วก็อ่าตรงกับตามความชอบของผมดีนะครับเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เนี่ยผมเลือกยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมไม่รู้จะเลือกยังไง <laughs> นะครับอ่ะเอาเป็นว่าทั้ง สอง กลิ่นนี้นะครับก็จะอยู่ในอันดับ สอง และอันดับ หนึ่ง แล้วกันผมสามารถเลือกใช้ได้ตามที่ต้องการได้เลยนะครับตามอารมณ์ของผมนะครับถ้าผมเบื่อกลิ่นนี้ผมอาจจะไปกลิ่นนี้ถ้าผมเบื่อกลิ่นนี้ผมอาจจะกลับมากลิ่นนี้อ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือการจัดอันดับ สาม อันดับของ Next Bar สิบสอง เค ที่ผมจัดขึ้นมานะครับก็จะเป็น สาม กลิ่นนี้นะครับเป็น top three แล้วกันนะครับมีมิ้นท์สตรอเบอรี่กล้วยแล้วก็ Fanta Grape นะฮะก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น สาม อันดับนะครับแต่ว่ากลิ่นอันดับพิเศษนะครับที่ผมรู้สึกว่าเออทำออกมาได้ดีมากนะครับในในการกลับมาครั้งนี้ของ Next Bar นะผมรู้สึกว่ากลิ่น Honeydew Pineapple นะครับไม่เคยเจอแบรนด์ไหนที่เขาเอา สอง กลิ่นนี้มาผสมกันแล้วลงตัวและกลิ่นคือแบบดีมากนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะกลิ่นหอมกลิ่นดีนะครับเป็นกลิ่นแปลกใหม่ที่ผมรู้สึกว่าฉีกไปจากหลาย ๆ ตัวในตลาดนะครับผมเพราะฉะนั้นกลิ่นนี้ผมจะให้เป็นอันดับพิเศษนะครับผมอันนี้ก็เฟี้ยวนะและอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจ อีกกลิ่นหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจกันก็คือกลิ่นแอปเปิลเขียวนั่นเองนะครับแอปเปิลเขียวเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างชัดมากนะครับโดยส่วนใหญ่ที่เราเจอก็จะเป็นแบบกลิ่นติดติดเปลือกติดเขียวอะไรเงี้ยนะครับแต่อาจจะรู้สึกไหม้ในบางครั้งนะครับก็ของ Next Bar สิบสอง เค เนี่ยเขาก็จะทำได้ค่อนข้างชัดนะครับกลิ่นแบบเป็น feel แบบเนื้อแอปเปิลโดยตรงเลยนะฮะก็จะมีความเขียวเล็กน้อยนะแต่ว่าแบบไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือกลิ่นแบบจะเป็นแบบ feel โทนหวานนะเป็นกลิ่นของเนื้อแอปเปิลค่อนข้างเยอะมากกว่านะครับและรสชาติดีด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสองกลิ่นพิเศษกับ สาม กลิ่น top three ในวันนี้นะฮะง่ายๆวันนี้มาง่ายๆนะครับจัดอันดับนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนชอบแบบอยากจะแบบใช้ตามผมอะไรเงี้ยนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับของ Next Bar สิบสอง เค นะครับและถ้าหากใครชื่นชอบการจัดอันดับดูง่ายๆแบบนี้นะครับผมก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับผมจะได้แบบจัดอันดับในหลายๆคลิปหลายๆแบรนด์ต่อไปแล้วกันนะว่าเออผมจะให้อันดับไหนอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม